ครั้งแรกให้เขาไปกินดู
ครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่สวนของพี่ด่วนไร่เก่านะครับ
งั้นเราต้องใส่ถุงที่มัน มี
อ่าต้องใส่ต่างหากเรื่องแยกต่างหากนะ
ที่ลำพันธ์ท่าใหม่จันทบุรีครับผม
ใส่พลาสติกก็ ลงในตู้เย็น
คราวนี้มาดูว่านี่ครับ อย่างที่เราเห็นกันเดี๋ยวให้ดู
ใครเอาเกงมาไว้กัน
เกงแมว
อ่าเนี่ยครับ
เกงในเรา
ออกออกกิ่ง
ใส่ล็อกเอาไปให้แมวมันนอน
เนี่ยครับออกกิ่งอย่างนี้เลยนะครับใต้ท้องกิ่งใหญ่
แล้วแมวมันเกี่ยวแต่มันตก
ๆ แบบนี้ อันนี้ปลายๆก็ไม่ได้ไม่ได้ตีด้วย นะครับ
เปล่าค่ะ
น่าเนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเราฉีดเปิดใต้ท้องกิ่ง แล้วก็ฉีดเนี่ยครับ มันก็จะออกมาช่วงบริเวณเนี่ยครับ นี่ดูขึ้นไปด้านบนนี่
มัน
อย่างนี้เรียกว่าไม่จำเป็นต้องโยงเยอะเลย นะครับ ถ้าออกปลายๆเนี่ยต้องโยงเยอะมากนะครับ นี่เดี๋ยวจะต้องแต่งเพิ่มอีกเนาะ เพราะมันเยอะมากเลย
ครับเอาลูกงอออก
ต้องแต่งออก
อ่า เดี๋ยวเอาลูกไม่สมบูรณ์ออกอีกนิดนึง
เอาไว้หมดนี่ไม่ได้แล้วทุเรียนตายแน่
<laughs> เนี่ยครับ เราก็ออกเนาะ เนี่ย อย่างกระสั่งได้เลยออก <laughs> ใต้ท้องกิ่งใหญ่ๆ เนี่ยครับ ทั้งนั้นเลยครับ ชุด ชุดนี้ได้ทำสารไหมครับ
ไม่ได้ทำ
แปลงนี้ไม่ได้ทำสาร ไม่ได้ใช้แพคโคไม่ได้เลยนะครับเนี่ยดู
ไม่ได้ใช้อะไรเลยธรรมชาติ
เนี่ย เราดู เนี่ย ออกอย่างกระจัดชุดไปเลยครับ ตรงนี้ <laughs> ออกกิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อย่างที่บอกว่า ถ้าเราเขาเรียกว่าฉีดเปิดใต้ท้องกิ่งใหญ่ๆ มันก็จะออกแต่เนี้ยครับ ก็ลดปัญหาเรื่อง บางที่ก็อาจจะต้องแต่งปลายๆ ถ้าออกปลายๆเยอะก็แต่งดอกปลายๆออกทิ้งบ้างนะครับ อันนี้ปัดดอกด้วยไหมครับ หรือไม่ได้ปัด
ปาดปาด
ครับ
อ๋อ เนี่ยครับ ปัดดอกด้วยเปอร์เซ็นต์การติดก็จะค่อนข้างดีนะครับ อย่างที่เราเห็นเลย อย่างที่เราย้ำในเพจเกษตรตองแปด แล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดกันเป็นประจำนะครับว่า ถ้าเราฉีดเปิดใต้ท้องกิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ แต่งปลายออกให้หมดนะครับ ดอกใบปลายเนี่ยแต่งออกให้หมด ก็จะทำให้มาอยู่ในโซนเขาเรียกว่าเนี่ยครับ กิ่งหลักๆแบบนี้ ก็ลดเปอร์เซ็นต์การโยงนะครับ ไม่ต้องโยงเยอะนะครับตรงนี้ นี่ครับ ที่สวนของพี่ด่วนไร่เก่าครับผม
ดูได้เลยครับทุเรียน ธรรมชาติ
ครับ
ยา รู้สึกว่าปีนี้ไม่ได้ใส่เลยนะยาฆ่าแมลงไม่ได้ใส่
อ่า ครับ
หนามจะเขียว
หนามจะเขียว
ถ้าใช้ถ้าใช้ยาฆ่าแมลงมากกับหนามจะแดง
เนี่ยครับ อ่า ครับ เนี่ยครับ สวยมากเลย นี่ ขึ้นไปครับ
มองมองทางนู้นก็เห็นแล้วเห็นนะ
ครับ
ของข้างนู้นหนามแดงนู่น
โอ้ นะ มองไกลๆ บางส่วนเนี่ยหนามจะแดงปึ๊กเลยครับ
ครับนั่นแหะเขาหนักด้วยยา
ครับ แล้วถ้า
อันนี้ไม่ ไม่ได้ใช้ยา
ครับ
แมลงเลย
เนี่ยครับ อือหือ ดูครับ สวย
ถ้าคนเดียวก็จะขายทันที่ไหนแหละ โทรศัพท์ก็รับไม่ทัน
ครับ
พอหนามแดงเนี่ยบางคนถ้าหนึ่งคืออาหารไม่พอหรือน้ำไม่พอแล้วก็ไปใช้เขาเรียกยาร้อน
ไลน์ก็เริ่มเริ่มเป็นเยอะ
ยาร้อนเนี่ยพอฉีดปุ๊บบางที
พอได้ใช้ยาหน้าตลอดตอนนี้
หนามหนามแดงเลยครับใบบางส่วนนี่เพราะนั้นหนามแดงเนี่ยก็เป็นเรื่อง
เอาเนี่ยเป็นไงไลน์
ไลน์เฟซแต่ว่าไลน์ไม่ค่อยมีเพราะว่าโทรศัพท์มัน
สำคัญพอถ้าหนามแดงปุ๊บราคาก็จะตกทันทีเลย นะครับ
เต็ม หายหมดเลยเนาะแต่ ค่ะ เฟซเนี่ย เลยไลน์ไม่มี
การส่งอะไรมาให้อ่ะ
นี่นี่ หลักฐานยังอยู่ครับ <laughs> ใช้ขวดนี้เลยไหมพี่นี่นี่นี่ นี่หลักฐานยังอยู่คาตา
ครับ
เจ ซี โก สองครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคือมีธาตุอาหารครบถ้วนอยู่ในตัวเดียวใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
ไม่ได้ว่าใช้หลายอย่างเลยกับปุ๋ย
รู้สึกว่าจะจะหมดแล้วไงก็ไม่รู้เนี่ยมันเหลือน้อย
นี่ นี่นี่ ปุ๋ยปุ๋ยก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ หลักฐานก็ยังอยู่ในสวนอยู่เลย
ก็นี่
อืมกระสอบ
<laughs> โอเค
กลิ่นก็หอมดีมากเลยนะ
ครับ
มันมี
ใช้หมักก็ใช้หมักไง
อ่า
มันเหมือนมีน้ำตาลหมักอ่ะ
อ่า
เนี่ย
ใช่ใช่เหมือน
คือคือตัวนี้เขาจะเป็นกระบวนการหมักทั้งหมดเลยไม่ได้เหมือนพวกเคมีตวงช้อน
ครับ
แล้วก็อย่างที่เรายกตอนแรกเนาะโลแปด
ครับ
คือหนักมาก อ่ามันเข้มข้นนะครับเอาง่ายๆเพราะนั้น
เคมีใส่
เวลาเราฉีดไปเนี่ยก็เลยตัวเดียวเนี่ยอยู่เลยไม่จำเป็นต้องใช้หลายตัวต้นทุนเราก็ไม่สูงมากด้วย
ครับ
นะครับอย่างนี้วันนี้ต้องขอบคุณทางพี่ด่วนมากเลยแล้วก็เจ้าของร้าน เจ ซี Success ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวช่วงท้ายนี้ฝากนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าปัจจัยการผลิตนี่ถ้าเราอยากจะได้เนี่ยก็ติดต่อพี่ด่วนได้เลย
ครับ
ครับ
นะครับอ่าเขาพี่ด่วนเนี่ยก็แนะนำให้ได้อยู่โซนนี้
ครับ
ครับ
นะครับอ่าเดี๋ยว ถ้ายังไงก็ตามเบอร์ที่เราฝากไว้เลยนะครับก็สามารถสอบถามได้
ครับ ถ้าใครอยากดูในไลน์
อ่า
ในเฟซในไลน์อันนี้ก็ติดตามไล่ด่วนไล่เก่าได้เลยจะ
อ่าเฟซ
ผมเป็นตัวแทนขายปุ๋ยขายยาด้วยครับ
อ่าก็เรียกว่าใช้ดีแล้วเราอยากจะแนะนำกัน
ครับ ครับ
อ่าจะได้ประหยัดต้นทุนเนาะแล้วก็ปลอดสารปลอด
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้มันมี มัน กันฆ่าแมลงเสร็จนี่สูตรนี้
อ่าครับผมตัวนี้ก็คือ ใบแข็งแรงเนี่ยมันก็จะป้องกันทางอ้อมนะครับก็ทำให้แข็งแรงสมบูรณ์ นะครับก็แมลงก็จะกวนน้อยหน่อย
ครับ
นะครับอ่าโอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ